ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โน มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ อยู่ที่จังหวัดราชบุรีค่ะ บ้านสวยพร้อมอยู่นะคะ วิวธรรมชาติบรรยากาศดีค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะคะ ของจังหวัดราชบุรีด้วยนะคะ อยู่ใกล้อุทยานหินเขางู อยู่ใกล้วัดห้วยตะแคง อยู่ใกล้วัดหนองหอย อยู่ใกล้วัดเขากรวดนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ มีเนื้อที่ สองไร่ ยี่สิบห้า ตารางวาค่ะทุกท่าน ราคา สี่ล้านแปดแสนบาทนะคะ ตำบลเกาะพลับพลา อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีค่ะ ภายในพื้นที่นะคะ ภายในตัวบ้านมี ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำค่ะ เรียกได้ว่าเป็นบ้านค่อนข้างขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะคะทุกท่าน พื้นที่ห้องโถง หนึ่ง ห้องนะคะ มีพื้นที่รอบตัวบ้านนะคะสำหรับการใช้สอย ไม่ว่าจะเป็นด้านข้าง ด้านหลัง และด้านหน้านะคะ มีห้องแม่บ้าน มีห้องอเนกประสงค์ มีพื้นที่จอดรถได้หลายคันค่ะ ห่างจากถนนหมายเลข สามสองเก้าหนึ่ง เจดีย์หักหมึกไพ สองจุดหก กิโลเมตรนะคะ อยู่ห่างจากศาลากลางจังหวัดราชบุรี สิบจุดเก้า กิโลเมตร อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานคร หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลเมตรนะคะ อยู่ห่างจากศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี หกสิบห้าจุดเจ็ด กิโลเมตรค่ะทุกท่าน ท่านใดที่สนใจบ้านหลังนี้นะคะ สามารถดูหมายเลขระหว่างที่ใต้คลิปได้นะคะ หรือว่าจะเป็นพิกัดของบ้านพร้อมที่ดินในคลิปนี้นะคะ เราก็ใส่ไว้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยทุกอย่างเลยนะคะทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดช่องทางการติดต่อพิกัดของที่ดินนะคะ ลองคลิกเข้าไปรับชมประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะคะ ถ้าถูกใจยังไงสามารถติดต่อผู้ขายได้โดยตรงเลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะทุกท่าน นัดชมแปลงที่ดินกันก่อนนะคะ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดนะคะ แอดมินเพียงมาแนะนำนะคะ ทุกท่านเราไม่ใช่เจ้าของเราไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ